สวัสดีครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับอันนี้บางกะโลนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูอีกหลังนะครับดูโครงสร้างอีกหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันเลยนะครับ ดูโครงสร้างนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนี่ ผมให้ดูนะครับนี่ โครงสร้างนะครับใหญ่ครับ ไปดูคานล่าง นะครับคานล่างใหญ่ ใหญ่หมดครับ นี่ ผมท้าได้เลยว่าในบรรดาแถบนี้นะครับว่าไม่มีใครใหญ่เท่าของผมนะครับโครงสร้าง ของเราใหญ่นะครับไม่ต้องกลัว วัดกันได้เลย รับน้ำหนักได้สบายๆครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้าง